ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินรั้วหินนะครับก็เสาหินนะครับก็ที่ บางพระศรีราชานะครับก็มาอัปเดตนำหน้างานวันที่ 23 นะครับ 1968 นะครับก็อยู่ในขั้นตอนของการทำเสานะครับที่ความสูงของเสานะครับที่1.50 เมตรนะครับหน้าฟาง30 x 30นะครับรอบต้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็ด้านหน้าจะมีทั้งหมดนะครับ เสาเล็กทั้งหมด8ต้นนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นเสาสูงที่1.50 เมตรนะครับ ครับก็ที่บ้านหนองข่าซอย 2/1 นะครับถ้าสนใจ อยากจะดูหน้างานนะครับมาดูความสวยงามนะครับก็ แวะมาได้นะครับที่บ้านหนองข่า 2/1 ครับติดกับอ่างน้ำบางพระศรีราชานะครับตัวนี้นะครับ ก็เป็นงานรั้วสวยๆนะครับของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ มาอัปเดตนะครับผลงานล่าสุดนะครับ ก็เสาเล็กทั้งหมดนะครับก็จะมีทั้งหมด20ต้นนะครับตัวนี้นะรวมนะครับทั้งหมดนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ก็จะเสริม นะครับด้วยเหล็ก ข้ออ้อยนะครับ DB 12 มิลนะครับ4เส้นนะครับหอมปอกนะครับตัวนี้นะครับเสาจะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับแล้ว ก็จะมีท่อไฟด้วยนะครับก็คือสายไฟหัวเสานะครับทางเจ้าของนะครับตัวนี้ ครับต้องการช่างฝีมือดีๆก็ต้องถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับงานดีงานไวงานแข็งแรงครับ งานสวยงามนะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 ครับทางนุพัทยาครับก็จะรับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบครับยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ครับด้านนี้ก็รอรถดินขึ้นโถมก่อนนะครับก็ถึงจะ ต่อเต็มนะครับให้ชนกับเสาใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินงานมาแล้วก็อยู่ประมาณ 70% นะครับก็ใกล้จะจบแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็เหลือเสาด้าน หน้าบ้านแถบนู้นนะครับอีก13ต้นนะครับเป็นเสาเล็กนะครับ ครับก็เป็นกำแพงหินรั้วบ้านที่สวยนะครับ ครับอยากจะทำกำแพงนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับกำแพงหินสวยๆนะครับ เป็นรั้วบ้านสวยๆนะครับธรรมชาตินะครับ แข็งแรง 100% นะครับตัวนี้นะครับ ก็เป็นหิน หน้าโม่เบาบุรพานะครับตัวนี้นะครับก็จะค่อนข้างที่จะดู ก็รุ่นๆนะครับเท่าๆกันนะครับแล้วก็สวยงามนะครับตัวนี้นะครับ แข็งแกร่งครับตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ คนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ครับเสาสูง1.50 เมตรก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตแต่ เรื่องของเสาอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง